ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีลูกค้านำ iPhone เจ็ด plus มาเปลี่ยนแบตเตอรี่กับทางร้านนะครับ ความจุลูกค้าเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาแบตเตอรี่ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นนะครับ สนใจเข้ามาสอบถาม หรือ inbox มาก่อนได้นะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็ไขน็อต heatsink ออกนะครับ แล้วก็ทำการปลดสายแบตก่อนนะครับ เราปลดสายแบตเสร็จต่อไปเราก็ปลดสายแพหน้าจอนะครับ เพื่อทำการได้สะดวกขึ้นนะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็นำแบตเตอรี่เก่าออกให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ใหม่ให้ลูกค้านะครับ แบตเตอรี่กับทางร้านรับประกันหนึ่งปีนะครับ
เดี๋ยวคารมไม่แข็งไปก็
โอเคครับ อันนี้เราใส่ซีลกันน้ำเสร็จแล้วก็มาใส่สายแพและเตรียมเปิด test ให้ลูกค้ากันเลยครับ โอเคนะครับ ปกติขอบคุณลูกค้าครับ